สวัสดีครับแฟนฟุตบอลพลพรรคจิ้งจอกสยามพบกับสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาครับ โดยการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาเป็นเกมนัดตกค้างเลสเตอร์ซิตี้บุกไปเอาชนะเบิร์นลีย์ได้2-0โดยจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ครับได้2ประตูจากเจมส์แมดิสันและเจมี่วาร์ดี้บุกเก็บ3คะแนนจากถิ่นเดอะคาร์ดิสบ้านของเบิร์นลีย์ไปได้2-0ครับ ก่อนลงสนามเลสเตอร์มี27คะแนนจาก23นัดอยู่อันดับที่13ของตารางคะแนนด้านเจ้าบ้านเบิร์นลีย์มี21คะแนนจาก24นัดอยู่อันดับที่18เบรนแดน ร็อดเจอร์ได้ริคาโด เปราฟิตกลับมาลงเป็นตัวจริงส่วนเจมี่วาร์ดี้มีรายชื่อกลับมาเป็นตัวสำรองครับ ส่วนผู้เล่นที่ยังอยู่ใน list รายชื่อบาดเจ็บและยังเรียกความฟิตอยู่อย่างเจมส์จัสติน จอห์นนี่อีแวน ทิโมธี กาสตาน แรนเบอร์ทานและเวสลีย์ โฟฟาน่ายังไม่มีชื่อในเกมนี้ครับ รายชื่อ 11 ผู้เล่นตัวจริงของทางด้านเลสเตอร์ซิตี้ในเกมนี้ฮะมาในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูเป็นแคสเปอร์ชไมเคิลแบ็คขวาริคาโด เปราคู่เซนเตอร์แบ็กเป็นการใช้งานร่วมกันระหว่างดานิเอล อามาตี้และชักราโซยินชูแบ็คซ้ายลุคโทมัสมิดฟิลด์ตัวรับวินเฟรด เอดิดีมิดฟิลด์ตัวรุก2คนประกอบไปด้วยยูริติลมันและเคนันเดลเบอรี่ฮอลตัวรุกริมเส้นฝั่งขวามาร์คอัลเบตันฝั่งซ้ายเป็นฮาวิบานโดยมีแพสซับดาก้าลงราชข่ายเป็นหน้าเป้า เริ่มเกมครับเลสเตอร์เกือบได้ประตูขึ้นนำไปก่อนในนาทีที่ 9 เมื่อริคาโด เปราได้ยิงในเขตโทษแต่ถูกนิกโป๊ปเซฟไว้ได้ที่เส้นประตู นาทีที่ 19 ครับแม็กเวลคอร์เนตกองหน้าเบิร์นลีย์ส่งบอลเข้าไปสู่ก้นตะข่ายได้แต่ผู้ตัดสินเป่าจังหวะนี้เป็นล้ำหน้าก่อนแล้ว ท้ายครึ่งแรกเลสเตอร์เกือบได้ประตูขึ้นนำอีกครั้งเมื่อฮาวิบานได้ยิงเต็มๆในเขตโทษแต่ยังไปติดเซฟของนิกโป๊ปออกหลังไปจบครึ่งแรกเสมอกันอยู่ที่0-0ครึ่งหลังเกมยังคงสูสีเบรนแดน ร็อดเจอร์ตัดสินใจส่งเจมี่วาร์ดี้และเจมส์แมดิสันลงมาแทนแพสซาดาก้าและยูริติลมันเพื่อเน้นเกมรุกมากขึ้น นาทีที่ 80 ฮาวิบานพาบอลจากกรอบเขตโทษด้านซ้ายปั่นด้วยขวาเกือบจะเสียบใต้คานอยู่แล้วแต่นิกโป๊ปก็จะปัดออกหลังไปได้ครับ นาทีที่ 82 เลสเตอร์มาได้ประตูขึ้นนำ1-0จากจังหวะที่เจมส์แมดิสันรับบอลจากเจมี่วาร์ดี้แล้วปั่นด้วยซ้ายบอลโค้งเข้าเสียบเสาไกลอย่างสวยงามให้เลสเตอร์ซิตี้ออกนำไปก่อน นาทีที่ 90 เลสเตอร์มาได้ประตูที่ 2 เมื่อฮาวิบานเปิดบอลจากเส้นหลังฝั่งซ้ายให้กับเจมี่วาร์ดี้โชว์เข้ามาโค้งที่เสา 2 เข้าประตูไปเป็นประตูที่ 10 ในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ของเจมี่วาร์ดี้ด้วย จบเกมเลสเตอร์ซิตี้บุกไปชนะเบิร์นลีย์2-0 มี 30 คะแนนจาก 24 นัดอยู่อันดับที่ 12 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของเลสเตอร์ซิตี้จะเปิดบ้านพบกับลีดยูไนเต็ดวันเสาร์ที่ 5 มีนาคม 2565 เวลา 19:30 น.นี่ก็เป็นผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกผู้ชมครับคืนที่ผ่านมาที่จิ้งจอกสยามของพวกเราสามารถบุกไปเอาชนะเบิร์นลีย์ได้2-0ลดความกดดันของเบรนแดน ร็อดเจอร์ได้ในท้ายที่สุดครับ หลังจบเกมครับเบรนแดน ร็อดเจอร์ได้ให้สัมภาษณ์กับสกายสปอร์ตเกี่ยวกับผลการแข่งขันที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาครับโดยร็อดเจอร์ครับได้ยกย่องการกลับมาของเจมี่วาร์ดี้รวมไปถึงการเปลี่ยนตัว2ผู้เล่นสำรองในครึ่งเวลาหลังทำให้เกมกลับมาเก็บชัยชนะได้ครับ โดยเขาได้กล่าวกับ Sky Sports ไว้ว่าครับ
Quality.
ในครึ่งหลังความคิดของเราคือการนำพรสวรรค์ของเราเข้ามาในเกม
On,
และผู้เล่นทั้งสองได้แสดงเห็นถึงคุณภาพที่ยิ่งใหญ่ของพวกเขาและนำพลังงานที่แท้จริงมาในช่วง 20 นาทีสุดท้ายเขากล่าวกับ Sky Sports ฮะโดยเขากล่าวเพิ่มว่าครับเจมี่วาร์ดี้ไม่สามารถออกสตาร์ทได้เขาเพิ่งซ้อมได้ไม่กี่วันแต่เขาทำงานหนักมากกับทีมแพทย์ของเรามันเป็นเครดิตที่ยอดเยี่ยมสำหรับเขาเพราะเขามาหาเราและบอกกับเราว่าเขาอยากมีส่วนร่วมและนั่นแสดงให้คุณเห็นถึงสิ่งที่เขาต้องการคุณเห็นแค่ตอนที่เขาอยู่ในสนามการคุกคามการเคลื่อนไหวเขาเป็นผู้เล่นระดับท็อปและเป็นแรงผลักดันที่ยิ่งใหญ่สำหรับเราในการดึงเขากลับมา
Started well.
นอกจากนี้เขายังยกย่องการแก้ปัญหาในแนวรับของทีมโดยเสริมว่ามันเป็นชัยชนะที่ยอดเยี่ยมและเป็นการคลีนชีทที่สำคัญมากสำหรับเราเช่นกัน
Maybe
ผมคิดว่าผลการแข่งขันมาถึงแล้วสำหรับเรา 2-3 สัปดาห์แต่นี่เป็น3แต้มที่สำคัญมากสำหรับเรา
Reinforce the half.
เราจะสู้ต่อไปเราต้องเล่นเกมต่อเกมมุ่งมั่นและพยายามเล่นฟุตบอลของเราต่อไปเราสามารถดีกว่าที่เคยเป็นในคืนนี้แต่เราแสดงให้เห็นความยืดหยุ่นที่น่าทึ่งในการป้องกันของเราและนั่นคือสิ่งที่ทำให้เราพอใจจริงๆนี่ก็เป็นคำกล่าวหลังเกมของเบรนแดน ร็อดเจอร์ที่ให้สัมภาษณ์กับสกายสปอร์ตนะครับหลังจากที่เลสเตอร์ซิตี้บุกไปเอาชนะทางด้านเบิร์นลีย์ได้2-0 ที่ถิ่นเทิร์ฟมัวร์นะครับถือว่าเป็น3แต้มที่สำคัญมากๆครับโดยก่อนหน้านี้5แมตช์ล่าสุดครับเลสเตอร์ซิตี้ไม่สามารถชนะใครได้เลยในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกและนัดนี้ครับเป็นการปลดล็อกของเบรนแดน ร็อดเจอร์และจะนำทีมกลับมาสู่เส้นทางการลุ้นพื้นที่ฟุตบอลสโมสรยุโรปอีกครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณทุกท่านนะที่รับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยการคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับส่วนวันนี้ครับตัวผมเองขอลาทุกท่านไปก่อนด้วยคลิปสรุปข่าวเลสเตอร์ซิตี้วันนี้สวัสดีครับ